ก็สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะเนาะอันนี้ก็คือเราก็มาทำคลิปต่อกันอีกนะคะเนาะ อ่าหลังจากที่นาคโพสต์ไปนะคะพ่อพ่อแม่อันนี้นะคะคลิปนี้ก็แจ้งข่าวอีกนะคะ <laughs> พ่อพ่อแม่นะคะที่จะเข้าโปรเดือนนะคะพ่อพ่อแม่ที่จะเข้าโปรเดือนหรือพ่อพ่อแม่ท่านใดนะคะพี่ๆป้าป้านานาอานะคะที่สนใจเรื่องตัวเลขเนาะ อ่าพ่อพ่อแม่นะคะเข้าในระบบไลน์นะคะเข้าในระบบไลน์เท่านั้นนะคะถ้าไม่เข้าในระบบไลน์พ่อพ่อแม่ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ไว้ก่อนนะคะใต้โพสต์นะไม่ใช่ใต้คลิปนะคะใต้โพสต์ใต้คลิปโพสต์ใต้คลิปนี่คือคอมเมนต์ไม่ได้นะคะพ่อพ่อแม่ต้องไป คอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ แล้วก็ คือเรื่องตัวเลขที่นาคโพสต์ไปนะคะว่าเป็นเป็นตัวเลขแบบไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนวณคืออันนั้นนะคือมันเน้นของรัฐบาลไทยอย่างเดียวนะคะสำหรับคนที่ชอบตัวเลขมากๆนะคะพ่อพ่อแม่หมายถึงว่าคือชอบตัวเลขของรัฐบาลน่ะคือไม่ไม่ได้ชอบตัวเลขแบบหุ้นอย่างเงี้ยคือนอยลาวดาวอะไรประมาณเนี้ยคือไม่ชอบอย่างเงี้ยเออถ้าพ่อพ่อแม่ชอบของรัฐบาลไทยอย่างเดียวน่ะคือ คือในสิ่งที่นาคทำคลิปลงไปน่ะคือนาคบอกว่า คือไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนวณแล้วเนาะแล้วก็มีพี่ หลายๆท่านนะคะก็คือคอมเมนต์มาถามนะคะว่าคือเรียนนานไหมคือเรียนไม่กี่วินาทีนะคะพ่อพ่อแม่ไม่นานนะคะอืม แล้ว ค่าเรียนเท่าไหร่อันนี้นาคต้องบอกก่อนนะคะค่าส่งต่อ ค่าส่งต่อค่าส่งมอบ ค่าความรู้นะคะหรืออะไรต่างๆที่นาคจะให้นะคะพ่อพ่อแม่ นาคในก่อนหน้านี้คือนาคบอกว่ามันแพงเนาะเอออันนี้แล้วทีนี้นาคก็ทำคลิปไปอีกนะคะคือในในคลิปนั้นก็บอกว่าแพงนะคะพ่อพ่อแม่ <coughs> คืออันนี้เราต้องบอกกันตามตรงว่าคือมันเป็นตัวเลขแบบไม่ต้องคิดไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมไม่ต้องไปคิดไม่ต้องคำนวณในเมื่อว่าตัวเลขอ่ะขอแค่ว่าเราคือตาเราดีอ่ะสายตาเราดีอ่ะเราแค่มอง เราแค่ใช้สายตาเรามองไปแค่นั้นเองนะคะพ่อพ่อแม่คือมันขึ้นอยู่กับสายตาของเรา แต่พ่อพ่อแม่ก็ต้องมีข้อกังขาหรือมีข้อสงสัยนะคะ การส่งต่อส่งมอบ วิชา ความรู้ชุดนี้นะคะที่นาคบอกว่าแพงก็คือแพงจริงๆนะคะพ่อพ่อแม่คือมันไม่ใช่บาทสองบาทไงคือมันเป็นหลัก หลัก หลักหลายๆหลักอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมเออหลักหลายๆหลักอืม ซึ่งว่าทำไมต้องแพงก็ต้องแพงนะคะพ่อพ่อแม่เพราะว่ามันอยู่กับเราตลอด มันไม่มีการหมดอายุและมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้สูตรนั้นสูตรนี้สูตรนี้สูตรนั้นพ่อพ่อแม่เข้าใจในสิ่งที่นาคพูดไหม แต่พ่อพ่อแม่ต้องมีเวลาสักนิดนึงอืม เพื่อจะใช้สายตาของพ่อพ่อแม่เนี่ยมองไปแค่นั้นเองนะคะพ่อพ่อแม่เรียนนานไหมไม่นาน แต่ค่าส่งต่อมันแพงนะคะพ่อพ่อแม่เอออันนี้เราต้องแบบชัดเจนนะคะพ่อพ่อแม่ คือนาคแบบนี้นะอืมแล้วพ่อพ่อแม่นะคะที่จะเข้าโปรเดือนก็ แอดไลน์มาหานาคก็ได้นะคะพ่อพ่อแม่หรือไปไปโพสต์ใต้ใต้โพสต์ก็ได้นะคะไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะถ้าใครยังเข้าเข้าไม่เป็นเนาะ ก็เบอร์นะคะพ่อพ่อแม่ศูนย์หกห้า แปดแปด หกหกหนึ่งหกหกนะคะพ่อพ่อแม่คืออันนั้นนะคือเราพูดคุยใน ในไลน์นะคะ แล้ว พ่อพ่อแม่ถ้ามาหานาคหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้นาคต้องบอกไว้ก่อนนะคะพ่อพ่อแม่คือนาคไม่พูดคุยเรื่องตัวเลขเวลางาน นาคไม่พูดคุยตัวเลขเวลางานนะคะพ่อพ่อแม่คือนาคมีเวลางานของนาคนาคก็ เช้ามาอานานาคก็มามาที่ร้านนะคะเนาะ อ่าเย็นมานาคก็เข้าบ้านนะคะพ่อพ่อแม่คือมันเป็นแบบนี้นอกเหนือจากที่ว่าเออเสร็จจากงานเราแล้วเนี่ยเออคือดึกอย่างเงี้ยเออ แล้วก็อ่าในสิ่งที่นาคทำงานส่งพ่อพ่อแม่คืออันนั้นนาครู้เวลานะคะคือต้องส่งตอนไหนอันนั้นคือนาคก็จัดส่งไปตามสเต็ปที่ที่ที่ เราให้คำมั่นสัญญากันไว้นะคะพ่อพ่อแม่เออแต่พ่อพ่อแม่ที่ที่เข้ามาในโปรเดือนนะคะเนาะอันนี้คือนาคก็กราบขอบพระคุณนะคะพ่อพ่อแม่ คือบางทีบางครั้งน่ะคือมัน คือมันฟังจากคำพูดไม่ได้หรอกพ่อพ่อแม่คือ คือนาคเป็นคนที่พูดตรงไง พูดตรงแล้วเป็นคนที่พูดแบบเสียงดังฟังชัดอ่ะพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคือนาคไม่ชอบงื้องะงะอ่ะ อืม เหมือนเราสอนลูกเราอย่างเงี้ยคือต้องแบบโป๊ะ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 คือมันต้องเด็ดขาดไปเลยอ่ะพ่อพ่อแม่คือคือใจของเราเนี่ยคือเราอยากได้อะไรอ่ะเราอยากได้แบบไหนเราอยาก อยากต้องการติดต่อกับพ่อพ่อแม่แบบไหนอย่างเงี้ยคือเราก็บอกพ่อพ่อแม่ไปเลยอย่างเงี้ยถ้าโทรมาเนี่ยจะเป็นกี่ร้อยสายก็ไม่มีคนรับนะพ่อพ่อแม่คือนาคไม่เคยรับโทรศัพท์ใครเลย พ่อพ่อแม่ต้องเข้าในระบบไลน์เท่านั้นนะคะพ่อพ่อแม่แต่เข้ามาพ่อพ่อแม่ก็ ต้องเข้ามาในลักษณะที่แบบว่าคือพูดคุยเรื่องตัวเลขนะคะว่าเออเดี๋ยวขอเข้าโปรเดือนนั้นนู่นนี่นั่นแต่ถ้าพ่อพ่อแม่เข้ามาแล้วคือคือมากองอยู่ที่ไลน์นาคเยอะแยะอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการที่แบบว่านาคก็ส่งงานให้พ่อพ่อแม่ยากยากอีกเพราะว่านาคก็ต้องมาหาอีกใช่ไหมว่า เออรูปโปรไฟล์แบบนี้นะเขาเอาโปรเดือนอ่ะนาคก็ต้องไล่ คือการส่งงานของนาคอะคือมันมันก็จะล่าช้าไปอีกแล้วมันก็จะทำให้นาคอะยุ่งยากไปอีกอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมเออเพราะว่านาคอะคือคือทำงานคนเดียวและอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มีกลุ่มนะคะพ่อพ่อแม่คือนาคไม่มีนะคะคือนาคคิดว่าถ้าพ่อพ่อแม่อยู่ในไลน์ใครไลน์มันอย่างเงี้ยคือมันเป็นความส่วนตัวของพ่อพ่อแม่นะคะคือ คือเราอยากให้พ่อพ่อแม่คือมีความส่วนตัวเยอะๆอ่ะเออเนี่ย พ่อพ่อแม่เข้าใจที่นาคพูดไหมแต่ถ้ามันเป็นไลน์กลุ่มอย่างเงี้ยโอ้โหไม่รู้กับอะไรอ่ะคือ ทุกคนก็จะตั้งคำถามกระทู้กันถามคือมันก็จะรันของมันไปเรื่อยๆแต่อันเนี้ยพ่อพ่อแม่ก็จะเห็นข้อความเฉพาะเออในสิ่งที่นาคส่งงานให้พ่อพ่อแม่แค่นั้นไงคือมันก็จะเป็นการที่แบบว่าเราไม่รบกวนกันไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคือนาคโอ้นาคคิดร้อย คือคิดเยอะนะพ่อพ่อแม่คือเราทุกอย่างเราก็ต้องมีความเกรงใจให้พ่อพ่อแม่แม่นะคะเนาะคือบางทีบางคนบางท่านน่ะคือเขาก็คือทำงานอันนี้คือเราเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นคือมันก็เหมือนนาคอะพ่อพ่อแม่คือคือก็เหมือนนาคแหละเวลานาคทำงานนาคก็คือไม่คุยเรื่องตัวเลขนะใครจะไปใครจะมาจะมาคุยเรื่องตัวเลขกับนาคนาคก็ไม่คุยนะคะพ่อพ่อแม่เพราะว่านาคถือว่าคืออันนี้คือมันอยู่ในระบบงานอยู่นะคะเราไม่คุยนะคะคือคือนาคก็ไม่ได้เป็นลูกจ้างใครหรอกพ่อพ่อแม่แต่คือเราเราเป็นเป็นลูกจ้างตัวเองอ่ะพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม <laughs> เราก็ต้องตั้งกฎขึ้นมาเราก็ต้องมีกฎมีระเบียบของเราไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมอืมแต่ในสิ่งที่นาคพูดไปในคลิปหรือโพสต์ไปน่ะ คือทุกอย่างมันก็คือเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นแหละพ่อพ่อแม่แต่ถ้าพ่อพ่อแม่มาอย่างเงี้ย นาคก็ไม่ได้คุยด้วยหรอกเพราะว่าจะมาคุยเรื่องตัวเลขก็คือเราไม่คุยกันนะคะพ่อพ่อแม่ คือเราคุยเรื่องตัวเลขเราต้องคุยในระบบไลน์เท่านั้นนะคะพ่อพ่อแม่อืม คือคนที่ชอบตัวเลขอ่ะก็คือคนที่ชอบตัวเลขคือนาคมีตัวมีตนนะคะพ่อพ่อแม่เออหัวตั้งมีจริงๆนะคะ <laughs> หัวตั้งหัวจุก <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะเนาะคือนาคเข้าใจนะคะพ่อพ่อแม่ใครๆก็อยากอยากถูกหวยอยากได้ตัวเลขไงเออพ่อพ่อแม่คืออันนี้คือนาคเข้าใจนะคะ แต่ในสิ่งที่นาคโพสต์ไปน่ะมันก็เป็นเรื่องจริงนะพ่อพ่อแม่ คือเรียนน่ะมันมันมันเรียนไม่ยากมันไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะมากมายหรอกอืมนั่นแหละคือ คือแต่อันที่มันยากก็คือค่าส่งต่อค่าส่งมอบค่า คือความรู้นะคะที่ที่เหมือนเราอ่ะจะเหมือนนาคเนี่ยจะให้พ่อพ่อแม่อย่างนี้ไงพ่อพ่อแม่ ที่เราต้องเอาแพงนะคะก็เพราะว่าหนึ่ง คือมันอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตไงเอออยู่กับเราได้ตลอดชีวิต พ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคืออยู่กับเราได้ตลอดชีวิต อืม มันไม่ใช่ว่าไปใช้ได้แค่แค่นี้แค่นี้เออแล้วมันก็ไม่ต้องไปทำสูตรไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคือไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาสูตรนู่นนี่นั่นเออแต่พ่อพ่อแม่ได้ฟังนาคแล้วเนี่ยพ่อพ่อแม่ก็ต้องมีความสงสัย มีความอยากรู้อย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจมีความสงสัยคือทุกคนน่ะล้วนแล้วแต่มีความสงสัยว่าทำไมนาคถึงพูดแบบนี้ ก็นาคพูดเรื่องจริงไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมแต่ที่พ่อพ่อแม่สงสัยคือว่าแล้วทำไมมันถึงไม่คิดอ่ะ แล้วทำไมมันถึงไม่คำนวณอ่ะแล้วจะรู้ได้ไงว่าเลขมันออกอะไรก็นั่นน่ะสิคะพ่อพ่อแม่อืมนี่นาคถึงบอกว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การเรียนรู้นะคะคือปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าการส่งต่อการส่งมอบตรงนี้คือมันแพงนะคะพ่อพ่อแม่ที่ที่ ที่นาคอ่าตอบตอบ ตอบพี่ท่านหนึ่งนะคะคือไปแบบนี้นะคะเนาะแล้วพ่อพ่อแม่คือได้อะไรไปมั่งว่าพ่อแม่ก็จะได้ชุดสามตัวตรงชุดสามตัวโต๊ดนะคะแล้วก็อ่าในสิ่งที่น่าจะให้นะคะพ่อพ่อแม่ก็คือ อันที่แบบว่าไม่ต้องคิดไงอืมนั่นแหละเออพ่อพ่อแม่ต้องเข้าใจนาคเนาะ คือคืออะไรเราเราก็อยากจะพูดบอกบอก ให้ฟังทั้งหมดแหละเออแต่บางทีบางที คือสมองของนาคก็คือมันสั่งการแต่เวลาปากมันพูดเนี่ยคือมันมันไม่หนันล้านกันไงพ่อพ่อแม่มันอาจจะพูดแบบคือสมองมันไปแล้วแต่ปากมันพูดช้ากว่าสมองอย่างเงี้ยอืม มันก็เลยเป็นแบบ ติดติดขัดขัดมั่งนะคะพ่อพ่อแม่เพราะฉะนั้นคืออะไรก็ช่างที่เราโพสต์ไปก็ดี อ่าหรือเราทำคลิปไปก็ดีคือทุกอย่างมันเป็นจริงนะคะพ่อพ่อแม่อืม แล้วก็ที่ที่ สิ่งที่พ่อพ่อแม่เห็น ก็อาจจะไม่ใช่ ในสิ่งที่เป็นก็ได้นะคะพ่อพ่อแม่กลางวันก็อีกแบบกลางคืนก็อีกแบบนะคะเนาะมันไม่เหมือนกันนะคะพ่อพ่อแม่กลางวันหน้าก็ มานั่งขายของแบบนี้แหละอืมส่วนกลางคืนเราก็มีกิจของเรานะคะพ่อพ่อแม่หน้าก็ กิจวัตรประจำวันนะคะเพราะฉะนั้นคือเหมือนที่นาคเคยพูดว่าตัวเลขอ่ะไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องวิ่งไปหาเจ้าพ่อเจ้าแม่ ไม่จำเป็นที่ต้องวิ่งไปหาเจ้าพ่อเจ้าแม่องค์ไหนทั้งนั้นอืมเพราะว่าทุกอย่างอ่ะคือมันมันอยู่ในนี้อยู่แล้ว แล้วถ้าพ่อพ่อแม่ไม่อยากได้ในสิ่งที่ที่นาคเคยพูดไปก่อนหน้านี้หมายถึงว่าอ่า มันไม่ใช่สูตรอ่ะมันไม่ใช่การคิดคำนวณอ่ะ มีอย่างหนึ่งก็คือ เราก็ต้องเข้าล็อกให้ได้ อันนั้นนะคือเป็นมันเป็นตัวเลขลอยคำว่าตัวเลขลอยนี่คือมาจากไหนตัวเลขลอยเราก็ต้องนั่งให้มันได้ก่อนพอเรานั่งให้มันได้เสร็จอะเราเข้าล็อกให้มันได้พอเราเข้าล็อกให้มันได้เสร็จอะอะเราก็จะรู้เลย ตัวเลขอะเดี๋ยวมันจะมีคนอะเอามาวางให้เออไม่ใช่คนนะคะพ่อพ่อแม่จะมี พ่อพ่อแม่จะเห็นนะว่าจะมีจะมีเขาเอามาวางให้วางวางวางกองกันน่ะตัวเลขทั้งหมดมันมีกี่คู่อ่ะเป็นร้อยร้อยคู่อ่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวเลขที่ออกอ่ะคือมันเป็นตัวไหนเออถ้าเราไม่ไปจ้องมองมันหรือไปยึดกับมันว่าเออเนี่ยกูเพ่งเล็งนะกูจะเอาตัวเลขนะกูจะต้องได้นะกูจะต้องนู่นนี่นั่นนะอย่างเงี้ยเออ ยังไงเขาก็หลอกค่ะยังไงก็โดนหลอก <laughs> แต่ถ้าเขาเอามากองให้แล้วเนี่ย เอามากองให้เราแล้วเนี่ย เราไม่สนใจเราไม่สนใจเรื่องตัวเลขเลยเอามากองไม่เถอะไม่สนใจเราก็นั่งของเราไป อ่าพอพอเขารู้แล้วว่าเออมันไม่สนใจจริงๆว่ะเขาไม่สนใจจริงๆว่ะแหม เดี๋ยวคัดให้หน่อยสิ เนี่ยเขาก็ดึงตัวเลขที่ไม่ใช่นะออกทั้งหมดเลยแล้วมันก็จะเหลือตัวเลขที่ ที่จะออกงวดนั้นๆเออ แต่หลักหรือหัวใจของเขาคือพ่อพ่อแม่แม่ก็ต้องทำให้มันได้ก่อนนั่งให้มันได้ก่อนปฏิบัติให้มันได้ก่อนนี่อันนี้คือตัวเลขที่แบบว่า คือไม่ต้องไปเสียตังค์ให้ใครเลยแต่นาคบอกวิธีหรือแนวทางให้ได้นะคะเออ เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะคือสิ่งในสิ่งที่นาคพูดไปในหลายๆคลิปอะว่าตัวเลขมันอยู่ที่ปลายจมูกใช่อันนี้เรื่องจริงตัวเลขอยู่ที่ปลายจมูก แต่ก่อนที่ตัวเลขจะอยู่ที่ปลายจมูกพ่อพ่อแม่ก็ต้องทำให้ได้ก่อน อ่าแล้วพ่อพ่อแม่ก็ต้องมีกูรูผู้รู้ อยู่คอย support เราด้วย หมายถึงว่ากูรูผู้รู้คอย support เราเนี่ยหมายถึงว่าอ่าช่วงระหว่างที่เรานั่งหรือเรากำลัง ลังเข้าเข้ากรรมอยู่เนี่ย เราก็ต้องมีกูรูผู้รู้แก้ต่างแก้ตอให้เราอย่างเงี้ยแต่ปวดสมมุติว่าเราเรานั่งไปแล้วเราเจอตอหรือสมมุติว่าเรานั่งไปแล้วเนี่ยเราเพลินไปกับการนั่งเราหลุดไปแล้วเนี่ยเออแล้วใครจะมาดึงสติเรากลับมาน่ะ เพราะฉะนั้นคืออะไรก็ช่างนะคะพ่อพ่อแม่คือถ้าเราจะศึกษาใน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 เราเอาแบบแนวนี้มาเข้าร่วมกับแนวเนี้ยโอ้ พ่อพ่อแม่ต้องอีกเยอะอันนี้นาคบอกไว้เลยนะคะอืม อีกเยอะนะคะพ่อพ่อแม่ <laughs> แต่นาคบอกไว้เลยนะคะไม่มีใครเก่งนะคะว่าพ่อแม่ไม่มีใครรู้ แล้วก็ คือว่าเลขอะมันจะออกอะไรแต่ทุกอย่างเราสามารถเรียนรู้แล้วก็รู้เฉพาะตน พ่อพ่อแม่เข้าใจในสิ่งที่นาคพูดไหมคือคำว่ารู้เฉพาะตน แต่ในสิ่งที่เรารู้อ่ะเราก็จะพูดแบบเยอะแยะมากมายเกินไปก็ไม่ได้นะคะพ่อพ่อแม่อืม มันก็จะกลายเป็นคนที่แบบว่า อืม มึงอย่ามารู้มาก มึงอย่ามารู้เยอะนะอยู่ช่างอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมอืมคือคือนาคเจอคนมาเยอะแยะมากมายนะคะพ่อพ่อแม่คือนาคเจอคนมาเยอะนาคถึง คือพอมันถึงตรงจุดจุดหนึ่งแล้วมันเหมือนกับแบบว่าเราไม่อยากได้อะไรแล้วไงเหมือนเราแบบว่า เห็นใครแล้วก็อืม อืมอืมเราก็อื้อให้หมดแหละเออ คือมัน มันเห็นมากๆมันก็มันก็แบบไอ้นี่ไงพ่อพ่อแม่ คือพอมันถึงจุดตรงตรงตรงนั้นแล้วน่ะ เราก็จะถึงบางอ้อเลยว่าเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะที่หลวงปู่บอกเราเออมันเป็นแบบนี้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 อย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจในสิ่งที่นาคพูดไหมคือในสิ่งที่นาคพูดอ่ะไม่ได้พูดเกินจริงนะคะแต่พ่อพ่อแม่ต้องมองภาพให้มันออก ถ้าอยากได้ตัวเลขไม่ต้องไปวิ่งที่ไหนอยู่กับตัวเรานี่แหละพ่อพ่อแม่ถ้าจะเอาตัวเลขแบบเนี่ย ที่มันอยู่ในอากาศเนี่ยถ้าพ่อพ่อแม่อยากได้ตัวเลขที่อยู่ในอากาศนะ แต่ในสิ่งที่นาคโพสต์ไปหรือทำคลิปไปเนี่ยคือตัวเลขที่เรามองเห็นไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคือตัวเลขที่ที่หมายถึงว่าสายตาหรือตาตาของพ่อพ่อแม่คือสามารถมองเห็นได้เลยว่าเอออันนี้นะอันนี้นะแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม แต่มันก็จะมีหลากหลายวิธีหมายถึงว่าอ่ะ นู่นนี่นั่นน่ะเออคือเยอะแยะมากมายว่าพ่อแม่นาคพูดวันนี้คือมันก็ไม่จบหรอก <laughs> คือตัวเลขอะไม่ใช่ว่านาครู้นะพ่อพ่อแม่ แต่คือเวลา พอมันถึง ถึงในสิ่งที่ที่เราเข้าล็อกได้แล้วอะ คือมันก็จะเหมือนเปิดอัตโนมัติให้เราเลยอะ อืม แต่แต่หัวใจของเขานะพ่อพ่อแม่ก็ต้องมีครูรู้ผู้รู้ อยู่กับเราด้วยนะคะคือคือเหมือนแก้ต่างให้เราอ่ะอืม ถ้าเผื่อเรา นั่งเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนเราตกกระจายอะไรสักอย่างนึงอ่ะ เผื่อจิตเรามันมันหลุดไปอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่ คือแต่ก่อนเนี่ยนาคเห็นเยอะคนที่ไปรักษากับหลวงปู่อ่ะที่อยู่บุรีรัมย์อ่ะ มีแต่ระดับแบบ ขนาดพระนะก็ยังไปเลย ก็ยังแบบเออเออไปเลยนะคะพ่อพ่อแม่คืออันนั้นน่ะคือเหมือนเหมือนเหมือนเขาอยากได้แบบ อ่ะพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคือฌานญาณบารมีอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีหลายๆขั้นตอนของเขาอ่ะเออแต่คืนนี้คือเราไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์แบบ ไอ้เพียมสอนให้อย่างเงี้ยหมายถึงว่าพอถึงตรงนี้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 อย่างเงี้ยเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมอืม มันก็ ความเหมือนความอยากความโลภของเราคือมันเห็นพ่อพ่อแม่เห็นที่พระเข้ามาให้หวยไหม เออนั่นแหละพ่อพ่อแม่เห็นไหมที่ที่ท่านบอกว่าถ้าเลขตัวเนี้ยไม่มาน่ะ ให้ให้เอาขี้น่ะมาปะหน้าท่านเลยน่ะแล้วเป็นยังไงอ่ะ คือมันมาไม่ได้นะคะพ่อพ่อแม่การที่นาคบอกไว้เลยนะ คนน่ะถ้าจะเอาตัวเลขแบบแบบอย่างเงี้ย เอาตัวเลขอันนั้นเขาเรียกว่าตัวเลขลอยนะตัวเลขลอยอันนี้นาคเรียกว่าตัวเลขลอยนะ ตัวเลขลอยคือตัวเลขที่มันอยู่ในอากาศและเราจะคว้าได้ยังไงเราจะคว้าตัวเลขจากอากาศออกมาได้ยังไงให้มันให้มันเป็นวัตถุอะ ให้มันเป็นวัตถุอันเงี้ยอะอันนี้สมมุติเนาะอะอย่างอย่างหน้าคว้าไปแล้วอ่ะเนี่ยเห็นไหมก็ไม่เห็นมีอันเราก็คว้าไปอีกอะแล้วทำยังไงเราถึงจะเอาเอาเอาตัวเลขออกมาได้เนี่ยเห็นไหมอันนี้สมมุตินะอันนี้สมมุติว่าเป็นตัวเลขเห็นไหมเนี่ย คือมันมันมันถ้านาพูดไปนี่มันเยอะนะพ่อพ่อแม่คือ แต่ถ้าคนเขาเข้าใจเขาก็เข้าใจแต่คนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็ไม่เข้าใจนะคะในสิ่งที่นาคพูดอ่ะมันก็จะบอกว่าโอ้อย่ามาเพ้ออย่ามาเจ้อนู่นนี่นั่น คือตัวเลขอ่ะ พ่อพ่อแม่เห็นไหม คือเวลา คือพ่อพ่อแม่ดูเพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆนู้นนะอะสมัยหลวงปู่องค์ไหนอะที่ดังๆอะเห็นไหมเวลาท่านปฏิบัติอะเห็นไหม ท่านเข้าจงเข้าฌานนู่นนี่นั่นเห็นไหมหลวงปู่หลวงปู่หมุน เออนั่นแหละเห็นไหม หลวงปู่ อ่าหลวงปู่สวงอย่างเงี้ยอืม เนี่ยหลวงปู่สวงเนี่ยเทวดาเดินดินเลยนะพ่อพ่อแม่น่าจะเล่าให้ฟังเรื่องหลวงปู่สวงคือที่บ้านนาคเนาะคือคือตอนนั้นน่ะมีคนเข้ามาแจกซอง เนี่ยแล้วนาคก็นั่งอยู่ที่ร้านนี่แหละ แต่ แต่เขาบอกว่าซองเนี่ยเขาเอาไปวนให้ใครก็ไม่มีใครใส่ให้เขาสักที คนคนที่เขารับซองมาจากอ่าวัดนู้นนะ แล้วทีเนี้ยคือเขาก็จะรวมซองแล้วก็จะไปไปไปถวายไง เขาไปให้ใครก็มีแต่ใครส่ายหน้า เขาก็บอกอ่ะเดี๋ยวเหลือซองเดียวถ้าเขาไม่ใส่เองเดี๋ยวเขาก็จะไป หาคนร่วมใส่แล้วทีเนี้ยเขาเดินผ่านหน้าหน้าหน้าร้านหน้าเขาก็เลยเข้ามา เขาก็เลยให้ให้นาคนาคก็เลยขอดูเนาะนาคก็เลยดูแล้วก็ซองข้างในนาคก็ดูอ่ะหลวงปู่สวงนาคก็อธิษฐานเลย นาคก็ทำบุญไปร้อยนาคก็อธิษฐาน นาคก็ขอเปิดเลย ตกกลางคืนมานาคก็ฝันเห็นหลวงปู่เลย อืม นั่นแหละ คือหลวงปู่ท่านให้คืนนะคือมีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะตอนนั้นน่ะโอ้นาคนาคคือความที่เราถามว่าตั้งใจไหมคือเราไม่ได้ตั้งใจที่ ที่ที่จะต้องไปรถคันนี้ไงเราจะไปอีกรถคันหนึ่ง แต่ทีนี้ว่า เอ่อลูกชายนาคเขาก็ไปด้วยเนาะแล้วทีนี้เด็กเขาเมารถนาคก็เลยออกมานั่งข้างหลังและหน้าฝนแบบนี้ล่ะโอ้ย ฝนมืดฟ้ามัวแผ่นดินพ่อพ่อแม่แม่ และทีเนี้ยลูกนาคก็นั่งข้างหน้าก็ไม่ได้นะเด็กเขาเมาเขาอ้วกเนาะ นาคก็เลยยกมือท่วมหัวเลยบอกหลวงปู่วันนี้ลูกก็เดินทางไปกราบหลวงปู่ที่ อ่าศรีสะเกษที่วัดหลวงปู่เลย ปู่อย่าให้ฝนตกถูกถูกท้ายรถลูกหลานนะ พ่อพ่อแม่ว่าฝนนะมันตกหมดนะแต่เหลือเหลือรถที่นาคนาคนั่งอยู่แหละคือไม่ตกถูกเลย ข้างๆเนี่ยคือยื่นแขนออกไปหน่อยเดียวเนี่ยฝนก็ตก แต่ตัวรถที่นาคนั่งอยู่เนี่ย ฝนไม่มีฝนฝนไม่มาสาดเข้าเลย โอ้นาคเห็นแค่นั้นโอ้นาคยกมือขึ้น อธิษฐานหาหลวงปู่เลย ตั้งแต่แล้วนาคก็พาลูกชายไปไปลอดใต้โลงเนาะ ไปลอดใต้โลง แล้วทีเนี้ยก็กลับนาคก็กลับมาแล้วอยู่ๆก็มีมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะคือเอาพระเอาพระหลวงปู่มาให้นาค เอาพระหลวงปู่สวงเอามาให้นาคนาคก็เลยอธิษฐาน อธิษฐาน อ่าขอโชคลาภกับหลวงปู่นะหลวงปู่ก็ให้นาคหลวงปู่ท่านก็ให้นาคมาตลอดนะพ่อพ่อแม่เพราะว่าที่บ้านนาคก็จะมีองค์หลวงปู่ คือนาคก็บูชาหลวงปู่สวงอยู่ หลวงปู่สวงนี่เทวดาเดินดินเทวดาแห่งโชคลาภนะพ่อพ่อแม่อืม นั่นแหละนาคถึงบอกว่าถ้าสมมุติว่าคือเรามีเวลาเนาะ พ่อพ่อแม่ก็นั่ง นั่งอธิษฐานไปเลย เออ แต่อย่าไปอยากรู้อยากเห็นเยอะ ถ้าเราอยากรู้อยากเห็นเยอะน่ะจิตของเรามันจะหลอก พอหลอกเสร็จน่ะมันก็จะไปตะพึดตะพือเนี่ยเออพอไปเสร็จอ่ะคือคนมันกู่ไม่กลับอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นหลุด เนี่ยตอนอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับมาที่เดิม ไอ้ที่ว่ามีพระมารักษากับหลวงปู่เนาะ นี่แหละก็เป็นแบบนี้เหมือนกันน่ะพระใหม่ก็มีนะพ่อพ่อแม่พระใหม่นี่ก็คือหลุดนะ แบบ คือเนี่ยคือแบบ คือความเคร่งของเขาอ่ะคือความแบบ เขาจะเอาฌานเท่านั้นฌานเท่านี้แบบนู้นแบบนี้อ่ะอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมแต่ทีเนี้ยว่า คือคือมันหลุดอ่ะคำว่าหลุดเนี่ยคือ คือก็จะไปแล้วพูดไปพร่ำเพื่อเลื่อลั่นไป สมโตะสมเตะไปอ่ะคืออย่างเงี้ยคือต้องต้องรักษาคือต้องหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ว่าท่านเก่ง แล้วก็เอาเอากลับไปเข้ากรรมฐานใหม่แล้วก็ดึงดึงสติกลับมาใหม่เนี่ยมันถึงจะกลับแต่ก็ น้อยคนนะที่ที่นาค อ่าอยู่กับหลวงปู่เห็นเห็นมีคนเข้ามารักษาน่ะ บางคนก็อยู่กับท่านจนแบบนั้นน่ะคือมันเหมือนมันเหมือนกับแบบ เขายังไงอ่ะ ไอ้ มัน บางคนก็กู่ไม่กลับอ่ะเอาแบบนี้ดีกว่า บางคนก็รักษาไม่กลับอย่างเงี้ยนาคก็ถึงบอกว่าพ่อแม่ว่า คือตัวเลขอ่ะคือมันไม่ได้ยากหรอกแต่ทีนี้ว่าเราต้องมีกูรูไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคำว่ากูรูผู้รู้หรือกูรูที่ว่าเขาคอยให้คำปรึกษาเราได้ว่าเออเรานั่งถึงตรงนี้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 นี่นี่แล้วนะอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมอันนี้คือเป็นตัวเลขที่แบบว่าลอยนะเป็นตัวเลขแบบไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนวณ แต่ในสิ่งที่นาคโพสไปหรือทำคลิปไปที่นาคบอกว่ามันเป็นสูตรที่แบบไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนวณอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคืออันนั้นน่ะมันก็คือต่างหากไง อืม นั่นแหละอันนี้คือเราเราอยากจะให้พ่อพ่อแม่เข้าใจตรงจุดนี้เนาะ แล้วก็คือ เรื่องตัวเลขเราก็พูดคุยกันในไลน์นะคะพ่อพ่อแม่เนาะ ค่าส่งต่อค่าส่งมอบอ่ะนาคก็บอกว่ามันมันไม่ใช่ถูกนะคะมันแพงนะคะ อืม แต่ใครจะคิดยังไงคือนั้นนาคไม่รู้หรอก คือถ้าใจนาคสั่งไปแล้วเนี่ยหมายถึงว่า คือสมองคิดใจสั่งนาคก็ปุ๊บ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 อืมโพสไปเลยอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม <laughs> เขาก็ต้องเขาก็ต้องรอเจ้าของเขาอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะอืม อ่ะพ่อพ่อแม่ว่ากี่ปีแล้วเนี่ยอ่ะ ถ้าย้อนย้อนจากจากตำราเล่มนั้นมาถึงตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยสามปีละอืมเห็นไหม อันนี้ก็น่าจะได้เลิกยามเขาหรือเปล่าอันนั้นนาคก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เพราะพ่อแม่ต้องกลับย้อนย้อนนะย้อนไปดูคลิปเก่าๆนาคนะ ย้อนไปดูเลยมันจะมีนาคเคยถ่ายตำราเล่มหนึ่งอ่ะ นาคเคยถ่ายตำราเล่มหนึ่งอยู่ นั่นแหละอืม ต้องย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะคะพ่อพ่อแม่ แต่น่าคิดว่ามันน่าจะอยู่อยู่นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะพ่อพ่อแม่ คืออะไรที่เราไม่รู้อ่ะเราก็ถามได้ คอมเมนต์ ที่ใต้โพสต์เลยนะคะอันไหนที่เราตอบได้เราก็จะตอบให้นะคะพ่อพ่อแม่ เออค่าเรียนรู้น่ะหมายถึงว่าเรียนกี่วันเรียนเรียนไม่นาน แต่ค่าส่งมอบค่าส่งต่อ ให้ กับคนที่ที่ที่จะเอาเอาวิชาเนี้ยคือมันแพงแค่นั้นแหละพ่อพ่อแม่คือปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงไหนคือปัญหามันอยู่แค่ตรงนี้นะคะจุดจุดตรงนี้นะคะ เรียนไม่ใช่ปัญหานะคะพ่อพ่อแม่ ไม่กี่วินาทีพ่อพ่อแม่ก็ก็รู้แล้ว แต่ แต่ค่าส่งมอบค่า วิชานะคะคือตรงเนี้ยคือมันแพงแค่นั้นแหละเออ เนาะเดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะพ่อพ่อแม่ แล้วก็ในในนั้นนะในที่ที่นาคบอกอ่ะคือพ่อพ่อแม่ก็จะได้ชุดสามตัวโต๊ดนะคะเล่มหนึ่งชุดสามตัวตรงเล่มหนึ่งนะคะแล้วก็ อ่า เอ่อที่นาคบอกว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องไม่ต้องคำนวณน่ะ นั่นแหละนาคก็จะเอาตรงนั้นให้นะคะพ่อพ่อแม่ คือง่ายๆนะคะไม่ยากนะคะ เรียนรู้ไม่ยาก แต่สิ่งที่ยากก็คือค่าส่งต่อค่าส่งมอบ อืมค่าความรู้ตรงนี้นะคะพ่อพ่อแม่